อ้วนอยู่ไหน วันนี้มึงอ้วนนะ ไม่ใช่กูอ้วนนะ
ในเขตเทศบาลนครแหลมฉบังเราเนี่ย มีประชาชนประมาณ 80,000 คน ภายใต้การบริหารงานของนายกจินดาถนอมรอดเนี่ย พวกเราก็คิดกันว่า ทำอย่างไรที่จะช่วยพี่น้องในเรื่องของโรคโควิด ยกตัวอย่างเช่น เวลาเกิด เจ็บป่วย เขาไม่มีรถไปรับส่ง เทศบาลก็มีนโยบายว่าจะซื้อรถคันนี้ บริจาคให้กับเทศบาลนครแหลมฉบัง เพื่อให้ไปรับผู้ป่วยส่งไปยังโรงพยาบาลที่เขาต้องการ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็อีกแนวหนึ่งของเทศบาลนครแหลมฉบัง ภายใต้การบริหารงานของนายกจินดาถนอมรอดครับ